สวัสดีครับ ใน playlist นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม Express Scribe นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมถอดไฟล์เสียงนะครับ หรือถอดเทปยอดนิยมนะครับ ที่นักถอดเทปนิยมใช้นะครับ นอกจากตัวโปรแกรมที่แปลงเสียงพูดเป็นตัวหนังสือแล้วนะครับ ยังตัว Express Scribe นะครับ ก็ยังเป็นโปรแกรมนิยมที่เป็นโปรแกรมที่ทุกคนนิยมนะครับ ในการใช้งานเรื่องของการถอดเทปนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานผ่าน shortcut นะครับ คีย์ลัดต่างๆ หรือว่าตัว Foot Panel Foot Panel ก็คือตัวเป็นแผ่นนะครับ เป็นแท่นเหยียบนะครับ ซึ่งเราจะต้องซื้อมาเพิ่มเติมแล้วก็ต่อเข้ากับโปรแกรม Express Scribe แล้วก็ใช้เท้าเหยียบในการในการเล่นเสียงต่างๆได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการใช้งานเป็นหลักนะครับ Express Scribe นะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเคยใช้มาแล้วบ้างนะครับ แล้วก็ใน playlist นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานอย่างละเอียดเลยนะครับ ตั้งแต่ความรู้พื้นฐานจนถึงความรู้ขั้นสูงที่ทุกคนจะสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการถอดเทปนะครับ การประชุมบันทึกการประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราจะต้องถอดไฟล์เสียงออกมานะครับ ซึ่งก็เป็นประโยชน์อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอนนี้ผมติดตั้งตัว Express Scribe แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปพาเพื่อนๆไปสำรวจดูว่าตัว Express Scribe นะครับมีอะไรบ้างนะครับ
Excel twenty-nine of six. Asset Banking and Payments. End note fifty-three of sixty-two.
วิธีการเข้าใช้งานนะครับ ผม Windows M แล้วก็กด E ไปที่ Express Scribe เลยนะครับ
Express Scribe Transcription Software fifty-six of sixty-two.
นะครับ Express Scribe Transcription Software ตัวนี้นะครับ Enter เลย
Express zero hours.
นะครับ
Rate forty, rate thirty-five, rate thirty.
โอเค ผมปรับความเร็วลงมานิดนึงนะพอเข้ามานะครับ ก็มันก็จะอยู่ที่ตัว
Zero hours, zero minutes, and zero seconds. Zero Express Scribe Transcription Software Pro licensed to Pura.
นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวมันจะอยู่ที่ status bar นะครับ ซึ่งผม เอ็น วี ดี เอ ที ฟังดู
Zero hours, zero minutes, and zero seconds. Zero Express Scribe Transcription Software Pro licensed to Pura.
นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของบอกเวลาของ ไฟล์ที่เราเปิดอยู่ตอนนี้มันเป็นศูนย์ศูนย์ทั้งหมดเลยเพราะว่าผมยังไม่ได้โหลดมานะครับ ผมเลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับแท็บก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีหน้าต่างเราจะต้องเปิดไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับโหลดไฟล์ขึ้นมาก่อนเราสามารถเราถึงสามารถเลื่อนได้นะครับ วิธีการใช้งานตรงหน้าต่างตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ถ้าเราโหลดไฟล์มาแล้วเราสามารถเลื่อนลูกศรขึ้นลงได้นะครับ เลือกไฟล์ที่เราต้องการแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจดูว่าตัว Express Scribe นะครับมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราสามารถที่จะใช้ได้แล้วก็เข้าถึงก็คือ เวลาที่เราจะเช็คนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง เอ็น วี ดี เอ ที นะครับ เช็คเวลานะครับ เวลาที่เหลือเราเวลาที่เราเล่นไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลองกด alternate นะครับ
File submenu Alt plus F.
นะครับ เราขออภัยนะครับตรงนี้นะครับตรงไฟล์นะครับตรงไฟล์เมนู
Zero hours.
นะครับผมจะกด alternate นะครับผมจะกด alternate
File submenu Alt plus F.
ไฟล์ sub menu นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการจัดการไฟล์ต่างๆนะครับ การตั้งค่าการลงทะเบียนนะครับ ผมกด alternate นะครับในการเรียกเมนูบาร์ขึ้นมานะครับ ผมก็จะเลื่อนลูกศรซ้ายขวานะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อเลื่อนไปยังเมนูต่างๆนะครับ
Control submenu Alt plus C.
Control sub menu พวกตัวไฟล์
File submenu Alt plus F.
ไฟล์เมื่อกี้นี้ครับก็จะเป็นเมนูที่จัดการเกี่ยวกับไฟล์นะครับ ผมเลื่อนลูกศรขวาไปครับ
Control submenu Alt plus C.
Control sub menu ก็คือเป็นเมนูสำหรับการควบคุมนะครับ
View submenu Alt plus V.
View ก็คือเมนูสำหรับการแสดงผลนะครับ
Note submenu Alt plus N.
Note ก็คือเมนูสำหรับการใส่โน้ตนะครับ การเขียนข้อความสั้นๆนะครับ
Bookmark submenu Alt plus B.
Bookmark นะครับ ก็เป็นเมนูสำหรับการทำ Bookmark นะครับ
Options submenu Alt plus O.
Option ก็เป็นเมนูการตั้งค่านะครับ
Tools submenu Alt plus T.
Tool ก็เป็นพวกเมนูเครื่องมือนะครับ
Help submenu Alt plus H.
Help ก็คือเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ
System submenu space.
System ก็เป็นพวกเมนู System นะครับ เป็นเมนูระบบของโปรแกรมมัน ก็จะเป็น Minimize พวก Maximize ต่างๆนะครับ
File submenu Alt plus F.
ก็จะย้อนกลับมาที่ไฟล์นะครับ พวกนี้นะครับก็จะมีเมนูหลักๆ อยู่ไม่กี่เมนูนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดนะครับ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดการใช้งานต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูทีละหัวข้อกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็คงจะมีเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในหัวข้อการเรียนรู้หน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ